กำลังจะแกงหน่อไม้นะคะ สบายดีจ้ะพี่น้อง สวัสดีนะครับ นี่ ตัวนี้สิแม่นหน่อขาวที่เฮาหักนะ มันหวาน หน่อไม้ยามนี้มันอ่อน มันจืดง่ายพี่น้อง ไม้พ่นใหม่ป้าเต็มหม้อบักใหญ่ แกงนี่ก็เต็มหม้อใหญ่ กินอิ่มยามมาฮอดยามมาแลงพอแล้วค่ะ ซีมมันก่อน อิ่มฮอดยามมาแลง จืดแล้วจ้า เตรียมแกงหน่อไม้นะจ้า ผักขา เห็ดบดกับเห็ด เตรียมของใส่แกงหน่อไม้ มันขนุนนี่ใต้เอาไป มันอ่อน มันอ่อนหอมนะ มันทำไมมันขึ้นใหม่อะ เครื่องเต็มๆ เครื่องแน่นๆ เต็มๆ นะคะ นี่ นี่ แม่น้องตีกำลังจะแกงหน่อไม้จ้า นี่จ้ะ นี่ กำลังสิเตรียมแกง เครื่องแน่นๆ นะคะ ปลาแดกมันเหม็น เครื่องแน่นๆ ปลาแดกมันเหม็นพี่น้อง ใส่ ก็จะมีแมงขนูน โอ้ย เสียดายดิ แมงขนูน ใส่น้ำหลังบ่
ค้างกะ
เตรียมแกง เตรียมแกงพี่น้อง โอ้ย เครื่องแน่นขนาด แต่แซ่บสุดๆ ตัวนี้
เห็ด
มันสิบ่เปื่อยบ่
เปื่อยดอก
เครื่องสุดๆ ไปเลยค่ะ เครื่องเต็ม
น้ำสิหน่อยเดียว บ่หน่อยแล้ว จนเห็ดอะ น้ำเห็ดอะ ใส่ลงไปอีก
ใส่ลงไปอีก ป้า เครื่องหลายปานนี้ส่ำสิแซ่บพี่น้อง แกงหน่อไม้ ปลาแดกมันเหม็นยั่วๆ นี่ของแซ่บบ้านเฮาพี่น้อง กินซุมื้อก็บ่เบื่อ ของหมัก อันเดียวกับตำบักหุ่ง กินเท่าใดก็บ่เบื่อ กินเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อ เพราะเราชอบกิน แกงหน่อไม้ มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง กินแกงหน่อไม้นำกันเด้อจ้า ตอนเที่ยง มันเหมาะกับตอนเที่ยงแล้ว แกงหน่อไม้ตำบักหุ่ง กินเช้าหลายก็บ่แซ่บ เสร็จแล้วล่ะจ้ะ แกงหน่อไม้ยั่วๆ 11 โมงแล้วเนาะ เอ้ย บ่ได้ลงโรงเรียนนี่
11 โมงแล้วบ่ พอดีเด็กน้อย
พอดีเด็กเลิกโรงเรียนมาพอดี เต็มหม้อบักใหญ่จ้า อาหารเที่ยงมื้อนี้พี่น้องแซ่บๆ นำกันมาเด้อจ้า ก็ปีศาจก็ลงของพุ่นน่ะ มาฮอดแล้วลงของเลยบ่
เออ
มาเดี๋ยวขอเมียเขาเจ้าแล้วก็ลงของเลย ปลาก็บ่ขึ้นนะ สาธุ ปลาขึ้นนะ อยากกินปลา นี่คนแล้วจ้า เริ่มคนแล้วจ้า โอ้ย
ผงนัวมาใส่
ยั่วๆ แบบนี้ แซ่บๆ แซ่บแท้
ใส่ตามมักเด้อพี่น้อง
แซ่บแท้แน่นอนนะ
มักส่ำใด
ใส่ผักขะลงไปแบบนี้
มันจะบอกอันนั้นบ่
อันสุดท้าย เลิศ แซ่บปะเนี่ยพี่น้อง ถ้ากินนะจ๊ะ มากินนำกันนะคะ รอเด็กๆ ขึ้นมาก่อนค่ะ
สุกแล้วพี่น้อง ผักขะสิเปื่อยแล้ว
สีสันตะกินขนาด ปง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 
จ้า
ว้าว แกงหน่อไม้เครื่องแน่นๆ จ้า มาจ้า มาจ้า ดูสิ แมงจีนูนด้วย แมงขนูน เครื่องแน่นๆ มาได้จ้าพี่น้อง แซ่บแท้แน่นอน ลายแตก สิไปกินซุ่มกินแซวอยู่เฮือนหลังพุ่นเด้อจ้า
อันนี้ก็สิเอาข้ามออกไปนะ
แม่น ตักส่ำพอกินพี่น้อง เดี๋ยวก็แบ่งหลายเฮือนอีก นี่กินหลายๆ คนก็แซ่บนะคะ ที่สุด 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 น้ำลายแตกเด้ โอ้ พี่น้อง สีสันเป็นตาแซ่บแท้เบิ่งนี่ ป๊า เครื่องนี่หาจากธรรมชาติทั้งนั้นเลย สดๆ ทั้งนั้นเด้ โอ้ เป็นตาแซ่บ ปะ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  ลุกยายลุก แกงหน่อไม้แซ่บๆ นะคะ มาไหมเฮ้ย น้ำมันล้นเข้ามาบนนี้นะ มือตกแห้งๆ นะบ่ล้นบ่
ผู้เห็นอะไรก็จะกินใส่เสียงแอน
ลากเข้ามา
ปะ กินข้าว กินข้าว กินข้าวจ้าพี่น้องจ้า แซ่บๆ
กูจะให้บักน้องมากินลาบ
จักเราไปใส่ ออกนาบ่
บ่ อยู่เฮือนมันนั่นแหละ ได้มันออกอยู่แล้ว
บดปะ มาไวๆ กินข้าว
แม่สวัสดีนะ
บ่แม่น
สิแท้นะ
อีโซน่ะแตกสาวแล้วเนาะ
เออ
โซมันอายุหลายกว่าอีตี้บ่ จักปี
มาเด้อจ้าพี่น้อง
10 ปี
มีทั้งแกงหน่อไม้
มันน่ะแตกสาวแล้วเนาะ ปีหน้านี่เต็มนะฮะ เด็กน้อยมันแตกมันสับแล้วปีเดียวแล้วเพิ่งแตกตาแล้วได้ อีตี้กับปีหน้าก็เริ่มแตกสาวแล้ว
โอ้ย มึงเอาฟัง
มันสับ มันสับปีเดียวก่อน
แม่นบ่
แล้วเขาแตกตาเหมือนคนเด็กรอนเป็นสาวเลย
เออ มากระวังได้อยู่คน
มา มา
ขมเนาะ แมงขนุน
นั่นนะ
มันเป็นน้ำกินต้นไม้นะ
มันยายขวดเมื่อวานอยู่คืออันนั้น แซ่บอยู่เนาะ
แต่แซ่บเนาะ
แมงไม้ตามมันกินใบไม้เนาะ กินใบคิวก็คือว่า
ยันค่ำ จะเลือกเมือง
เขาได้เป็นงานนะจ้าง กูมื้อเนี่ยสิเลิกงานนะ
คนเหลือมาอยู่ เขาจับของานขอกับไปทำงานไป คนไม่หลายเนาะ
แม่นเลยจ้ะ
เอากินข้าวติ
ติ มาไว้ลูก แกงหน่อไม้
เดี๋ยวข้าก็เลิกโรงเรียน
มาเลยลูก
มันจะเป็นสาว
มันบอกนี่เด้อเตี๋ยวเด้อ ฮะ บางปีเราเขามาจอด มันชื่อกับกูมันราชการ
<laughs>
โอ้ ขี่รถจักรไปเขาบ่บอก ไปหลายคนมันมา ง่ายมันฮ้อน มันบ่จอดที่ โหลดก็โหลด บ่มีแอร์ก็จอดอยู่ห่วย
เรื่องของเขา
หัวสับแล้วเจ้า
เขาแล้วก็จัดมาลูก นั่งเขาก่อนแน่ว่ะ แล้วเราอยู่ยังเมื่อย กูเห็นมีเรื่องแล้ว
แล้วครับ โทรแบบป้าขึ้น
จะพอเขาโทรไปตัวแล้วไปกับป้า
ป้าขึ้น จึงหาว่าซั่น
แล้วหักเผามา น้ำหมูน้ำน้ำเรา
แม่หูมาปุ๋ยแม่ เอาหัวเนี่ย
เด้อโชย
เอาหลังกู
อีลักกินบอกมาเด้อ
นั่งมา
แกงหน่อไม้
นั่งสิ มักจ้อยเลยค่ะ
กุดกี้เนี่ยแซ่บกว่านั่นขนุนนั่นเนาะ
เออ
มันก็ยังว่าจุจริงกับผูกนะ
มันออกมันๆ แบบ
ตัวนี้น้อย
มันหอมได้ มันมันแล้วมันหอมได้ จุจีมันกระพุกอ่ะ
เราว่าคือผ่า ผ่าหมูแค่เขาไปผ่า พูดจ้าว่าเขาไปผมก็จะผ่า
แม่คือว่าต้นแดงน้อยแซ่บ
มาไหมลูก บ้านเฮาเฮ็ดแต่เด็ก
ๆ นี่เขาไปขาย
แกงหน่อไม้
ไปหมูยังพูด
อยากกินมะขนุนหน่อยไหมเฮ้ย มันมี
มาเห็นไหม
มันขนุนต้นมะขามนะ
มาเลยมาต้มแทน
แม่ขนุนน้อยๆ มันมีอยู่บ่
นี่ ขนุนน้อยแดงน่ะ
ประมาณ
ส่งลาย
โอ้ ผู้บ่าวอัน
มันได้ส่งลาย
ผู้บ่าวจีนมันก็ได้ส่งลายงามแท้
มาลูกมา น้องสาวนั่น แกงหน่อไม้ แกงหมูก็มีเนี่ย
มา มา
จ่ายค่าติ จ่าย จักได้จักจ่ายค่านาง 20 บาท
บ่มี บ่มี บ่จัก แม่บ่ได้หาเงินได้
จ่ายค่าอิหยัง อิหยังก็ส่งครัว ค่าถามอีหลัก
บอก โอ้โห
ค่าอะ
มันต้องเก็บนะ
ค่าไปเที่ยวก็
น้ำข้าว น้ำข้าว
5 บาท
น่ะ เขามาเซ็นกูหาเขามาเก็บเงินชูอยู่บอก
มาเก็บเหรอวะ
ค่าประวัติของพวกเขานะ
เออ ค่าประวัติ
เก็บ นักเรียน ป.5 สิไปเซ็งเขาก็เก็บ นั่นน่ะนักเรียนอีก
แต่น้ำพักไปหนากับเก็บ 60,000
ไม่เสือหนึ่ง
กูหยำคือคุณยายเผ็ด
น้ำดำ
ตำบ่แดกมันหยาบ
ทูถ่ายกับใบประวัติจะบอก
สบายดีป้าลุงบอก
จังหวัดสิเก็บใบประวัติมันสูง
อ่า
ลืม
อืม
เก่าพอหาไปกินแล้วเขาก็
เมื่อเราเห็นปิดนะ
สบายป่าลุง
เก็บเงิน
เราเห็นปิดนะ
บอกว่า
ควรจะสิเดือน6แล้ว อยู่ปอะไร
เขากินข้าวแปลกโม่
โอเค
ปสี่ปิดก่อนปหาใช่ปะ
เขาบอก
กินงามๆเนี่ยเห็นบ่โก้งเบิ่งนะ
ยังไม่ได้เซ็งฮอตซ้
เซ็งอยู่นั่น
เซ็งอยู่เดี๋ยวนี้
เสียงอะไร เสียงแรกก็ปิดอ่ะ
บ่หึงหรอกจ้ะ
เอาที่ปิดแต่นะพวกปสี่นะปหาเขาก็ไปเซ็งหรอก
มาเพียว
นะฮะ
อยู่มานางทางพี
อยากกินอ่ะ
มายาย
งอกแล้ว
เอาละ กินแล้วปฏิ
ขึ้นไปนี่แซ่บพี่น้องเขาสาวมน มาลูกมาพี่
คือเก่งลายจังวะ
นี่ต้นน้อยอยู่แซ่บนะขนม
ตัวน้อยลาย
ต้นมุนนะ
ล้างมือลูก
มันไข่ดิ
อันเพิ่นเอามาขายนะมีแต่ตัวใหญ่เนาะ
นี่ข่อยอยากต้นนี้ข่อยนะ
มัน
แม่นต้นมะขามนะแม่
ต้นมะขาม แล้วบุ้ยเนี่ย ไปเอามุ้งบุ้ยไปโต่งบ่ มุ้งคานเนาะ
นี่บ่
มุ้งคานนอนน้ำบุ้ยได้ห่าง
เออ
ต้องมีจ้ะ
ก็มีเนาะ
ผู้แรกคนบอกข่อยเป็นเยื่องจ้ะ
มาใหญ่ก็จะมีจ้ะ
นี่
ช่องเขาก็
นี่กินนี่
เอาถ้วยมาอีกไปละทูเอาเที่ยว
ไปผ้าที่มันแตกอื่นๆหมดจ้ะ
เอาถ้วยมาตักแกงไม้ถึงไว้
เอา
เดี๋ยวมันไปกินแกงมากนี่
เราก็กินให้แหละว่าเราก็นะ
นี่เหรอ
ไปกินน้ำก่อน
มันได้ไหมขนมน้อย
ย่านดูมันไม่ได้กินจักแกงหมูให้
เฮ้ยช่องใช่ป่ะเฮ้ยนายช่องเนี่ย
ฮะ
นายช่องสามต้นเนี่ย
บอก
กินรถยังเห็นคืน
โอ้ยงานหมักม่วง
เพื่ออะไร
แรงเป็นเยื่องก่อน
ขวดเพื่อนก็ได้นะ
ไปบนตีนแรงไปต่อยแม่ขนุนครับ
ไม่ใช่
เวลาที่ช่องให้ของเพื่อนเนี่ย ครับหมูโคตร
มันอ่อนเนาะ
ไม่ขนุน
เอาไปเยื่องต้นมะขามเนี่ยไปผ่าต้นมะขาม
อยู่หน้าใหญ่มะขาม
น้ำตาลนะ
ตัวชิ้นตัวหมูชิ้นไหน
ไม้อ่อนแล้ว
ใช่
น้ำนางหานั่นหรอก
เอาตัวเห็นเนี่ยนาสอนมาลายแบบ
อันนั้นปรุงใบอ่อนกับต้นกินต้นบอกกินใบแหน่มันนี่
มัน
อันนั้นตั้งไว้เอาแต่
ถ้าเขาจะมุ่นแบบ
น้องขนุนน้อยมันแซ่บมัน
หลาน
ใหญ่มันตัวแค่ตัวใหญ่มันดู
อืม
มันหลวงมันคม ต้นน้อยที่มันแซ่บมันตัวเรา แม่ขนุนต้นมะขามมันแซ่บ
เออ สบายดีปลาลุงไง บอกสบายดีปลาลุงโทรศัพท์
ไปลุง
มันตั้งมันนะแม่ขนุนต้นมะขามนี่นะ
ช่วยทำให้ขนุนมาใหม่นะ
ตัวแดงก็มากินได้
ขมได้ตัวใหญ่และขมนะ
ด้วยเสียสีนะ
มา
ได้เลย ยับเข้ามา
บ่ได้เด้อ กินหมูเป็นตัว
กินหมูมา
กินแต่กูลูก
เอากินอยู่บ้านเท่าไหร่
กินหมูหลายกว่านี้
พ่อให้ก๋วยเตี๋ยวแม่
หมูเค็ม
เผ็ดหมากพริกนั่น
เผ็ดกูยำถือกาบมันเผ็ดเจ้าโลด
หมากพริกน่าทนเอาให้เลย
ปากกูจนมึนเบิด
ก็หมากพริกข่อยซื้อมาว่างานยายมันเหลือมาเนี่ยยายเผ็ดหมากพริก
แซ่บเลยจ่อย
ยังว่ามากินบ่เปลืองเลย แต่อันนั้นยังอยู่ ใช้หมากพริกแค่ประมาณโลหรือว่าครึ่งโล แต่งานยาย
กินบ่เปลืองเนาะ
อ้าว มันเผ็ด แม่มาขั่วอีกอันเดียว แต่เมือบุญบ้านนะ
หมากพริกแห้งในห้างก็เผ็ดๆ หมากเลยเนี่ย
อร่อยเผ็ดครับ
เผ็ด
ใส่ปกกันหน่อยมาใส่เนี่ย
น้ำงาไปเก็บบอกไปหน่อย
เผ็ดมาก
โอเค เป็นจ้ะ
อีลักคือบ่เห็นมากินบ่
ก็บ่เอิ้นมาแน่
พี่ห่อแล้วพี่
ฮะ
ห่อแล้วพี่ห่อ
บ่ได้ยินเลย
แซ่บ
เอิ้น
พี่มาแล้วท้องเนี่ยยังก็กินบ่ได้
ว่าเฮาสิฮ้องบอกดอกเก้ ฝนมาตกเนาะ แล่นว่าก็มา
ลูกบ่พากิน
แล้วเอาบ่เฮ็ดนี่หว่า
กินเลยได้แล้วนะ กินได้ก็บ่ได้เลย กินได้แต่
ปลาพิมพ์
อีพิมพ์มันแขะนะกินเด้อ ปูปลามันบ่ได้กิน
บ่ละท้องบ่กินหยังเลย บ่กินเลย บ่กินหยังเลย
บ่กินปลาน่ะ
เออ
คำละคำสองคำ
กิน
มันรู้ไปเนาะ มาแม่รัก
ฮ้องรักรักกับสมออยู่ บ่ได้ยิน
เด้อ มาเด้อ ลุงเด้อจ้ะ
มาเท่าไหร่
ไม่แซ่บๆ ไป
รักนะ
เอาข้างอีกตีกู รักก็เป็นสาวแล้ว หรือพวกสิเป็นสาว
สามสาว
ปีหน้าผู้บ่าวเล่นมันจะแซวเล่นนี่
ต่อไปเจ้า
ปีหน้านี่ผู้บ่าวเต็มคุ้มนี่แล้ว
สาวอีกกะเพคนอีก อีกกะเพ แล้วก็อีกกะเพ ไม่แห้ง
เก็บไว้เด้อ
ไม่ได้สาวสิได้เมีย
พิมพ์ก็แล้วบอก แต่งงานเนาะ
ฮะ สิได้เมียอยู่บ่
ที่เมื่อคืนหากินแต่ต้นน้อย
ฮะ
สิบ่ได้ ได้จังกับบ่าวเขาตกใส่เดินนางคือท้องก็ได้แล้วเมีย
ส่งไปได้กับใคร
ส่งกระโดงไม่ยิ่งบาดนี้ โอ้ย กูน่ายเด้
ส่งคนจีน ส่งยิ่งเลย คนจีนเขามักใส่ คือยังในส่งลายอันนี้มันสบาย
เป็นเสื้อก็มีอยู่เนี่ย
มันใส่สบาย
เออ แล้วสาวซื้อให้เป็นสูท
เพราะเขาขาดเนี่ยเอ้ย
ใส่สบาย ส่งแบบนี้เขามักใส่ คนไทยคนจีนมักใส่
เขาก็เลยใส่เสื้อขาดเขาเองครับ
เจ้าเฮ็ดคักเด้อ ตีก็บ่แม่นสิหวนได้หวนเห็นเด้อ ขันขอก็ดี พวกแต่งขันขอกับผู้น่ะบ่ได้ให้ด่างจักดี้ ก็บ่ได้ให้วิ่งให้นั่น เขาเจ้าเบิ่งแต่เงาตู้
เอาพิถีพิถันเนาะ
เจ้าเฮ็ด
เท่าไรค่าขันขอได้ยาย
ค่าขันขอก็
เฮ็ดคักกะย่าดอกยายเอ้ย
3 ล้าน 5 แสน
ก็ผู้บ่หมั่นบ่แกงก็อันนั้นกันคือเก่า
หากเจ้าเฮ็ดคักคัก เจ้าเบิ่งผู้
สมัยมันแหละเนาะ บัดแล้วล่ะพวกบ่แต่งยังหมั้นยืนกว่าพวกแต่งเนาะ ส่วนใหญ่ พวกแต่งน่ะบ่เคยหล่อ เห็นบ่ซุมื้อนี้ แต่งจบเจือ พวกบ่แต่งนี่เป็นเฮือนเป็นซานมาแล้วนะ แล้วแต่งแล้วล่ะก็เบิดเงินเบิดทองนำงานแหละก็เป็นหนี้เป็นสินเนาะ
เป็นหนี้เป็นสินเลย
อีหลีสมัยซุมื้อเขากินอิหยังก็มีแต่ของแพง
กินมีแต่แนว
เป็นหนี้เป็นสินเป็นหยังนะ งานแต่งนะ
บักโจ้
แล้วอะไรได้ไปหาเงินใช้หนี้ เงินจัดงานแบบจัดค่าดอก
ไปเอามาอีก เบียร์ก็เอามาอีก คนมา คนมากี่หน่อยมา เอาโต๊ะเอาตั่งมาไว้ เพิ่นละเติ
โต๊ะ
เออ
เออ เอากี่น้อย
โต๊ะกับโต๊ะในบ้านเขาเลย
บ้านเขามักม่วนอยู่แล้ว โอเคค่ะ ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้นะคะพี่น้องค่ะ สบายดีจ้า อิ่มแล้ว
สบายดีจ้าพี่น้อง
อิ่มเด็ก
เลิกมาแล้วกี่หน่อยมาแล้วยังเอา